นิทานอีสปเรื่องดวงอาทิตย์แต่งงาน นานมาแล้วในช่วงฤดูร้อน อากาศร้อนจัดมาก มีข่าวแพร่กระจายไปทั่วบรรดาสัตว์ว่าดวงอาทิตย์กำลังจะแต่งงาน นกและสัตว์ทั้งมวลในป่าต่างดีใจเมื่อได้ยินข่าวนี้ ยิ่งไปกว่านั้น พวกกบยังตัดสินใจว่าจะจัดงานฉลองข่าวดีนี้ขึ้น แต่คางคกเฒ่าตัวหนึ่งก็หยุดยั้งความคิดที่จะจัดงานฉลองนั้น มันชี้แจงว่าที่จริงข่าวดังกล่าวนั้นจะนำมาความโศกเศร้าและสัตว์ทั้งหลายมากกว่าความสนุกสนานรื่นเริง แม้แต่ดวงอาทิตย์เพียงดวงเดียวยังสามารถทำให้หนองน้ำและบึงทั้งหลายที่พวกเราอาศัยอยู่แห้งผากจนแทบจะทนไม่ไหว อย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้แล้ว คางคกเฒ่ากล่าว แล้วพวกเราจะเป็นอย่างไร ถ้าดวงอาทิตย์แต่งงานแล้วมีดวงอาทิตย์น้อยๆออกมาช่วยกันส่องแสงสว่างอีกหนึ่งโหล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพิจารณาผลกระทบก่อนตัดสินใจเป็นสิ่งที่สำคัญ